ไม่ถึงบ้านจะไปนอนน่ะ
ติดพาราแลกเลยว่ะเล่นพาราแลกอย่างเดียวเลยกูตอนนี้
โอ้โหเมื่อคืนแม่งเฮียตีแม่งโดนจนหลอนอะ
เออ
เชี่ยโดนจนหลอนจริงๆว่าเคยเห็นเฮียตีโดนขนาดนี้มันเลยนะ
ออกไม่ได้อะมันมีบิงมันรอแต่ผมอะชุดเดียวตายชุดเดียวตาย
เออแล้วมันเฝ้าเลยอ่ะเพื่อน
ใช่
ออกไปนี่
เกมเสียเปรียบก็เป็นอย่างนี้แหละโดนตุ๊บตามตุ๊บตาม พาราแลกมันโกงไงในไฟท์อะ
กูก็เมาอยู่ดีมีพลังของดี GHOST
ไม่มีอะไรทำเลย อ้าว ลงโปรโมชั่นอย่างลุงเติม CBT อ่ะ
เซิร์ฟไหน ขึ้นไปละ เปิดไปละ <laughs> ได้เซิร์ฟไหนอ่ะ เขายังไม่ลงมั้งเพื่อน เอ๊ะมีโพสอะไรเลยอ่ะ <coughs> พวกรอฮอนซะแล้ว อยากจะมาเล่นข้างหูดิไอ้ห่ายิ่งอยากเล่นอยู่แต่ไม่อยากโดนตีน เพื่อนดูตัวผมยังหล่ออ่ะเพื่อนดูเด วันนี้แม่งเขาแจกเพชร 2,000 เม็ดครับกูก็จัดคอสตูมมาเลยครับผมถือ AK อ่ะเพื่อน
อ๋อผมว่าแล้วทำไมลุงถือปืน
<laughs> ตอนแรก
มันไม่มีกาชาให้สุ่มอ่ะลุงลุงไม่สุ่มอ่ะ
ไม่มีว่ะ ไม่เห็นมันให้สุ่มอะไรเลยเดี๋ยวดูแป๊บ เอ้าทำไมยังมีปลา มีอะไรอยู่อ่ะกูกดขายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ลุงลุงลุง
เอ้าเตี้ยสวัสดีครับ
เล่นเกมโง่อย่างเงี้ยโอ้
โอ้ยเตี้ยเกมที่เรารัก
พี่พล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เกมที่เรารักเตี้ยเกมที่เรารัก
พี่พล
เกมยังโง่
เกมดีที่เรารัก
เกมบอกอายุพี่พล
เรารู้อยู่
ไอ้เหี้ยงั้นเตี้ยแม่งก็อยากแก่กูจะบอกให้
คนอายุสี่
แก่ไร
คนอายุ40เขาเล่นกันเกมอะไรอะ
งั้นเตี้ยก็อายุ50อ่ะ
บูลลี่ดิ
มันอ่ะ วัดละบูลลี่ฉันก่อนอ่ะถ้าว่าฉันพูดบ้างก็อย่างงอแงดิอย่างงอแงดิ
ใคร ใครใครบูลลี่แก
อย่างงอแงดิ อย่างงอแงดิ
อ่ะได้ดิ
เดี๋ยวก็กระโดดฟันให้หรอก เสียไปไทยไฟกันไหมเราอะ
เมีย เมียแกอยู่บ้านป่ะ
เสียไปไทยไฟกันปะ
เมียแกอยู่บ้านป่ะ
ไม่อยู่หรอกมันไปธุระ
อยู่บ้านที่ไหน
มันก็ไปพอมันขอฉันไปร้านเหล้าไงเพราะว่าพรุ่งนี้แต่ฉันไปหัวหินไง
ใช่เหรอวะ
พรุ่งนี้ฉันไปหัวหิน พวกแก๊งคุณฟอร์เซ่เขามาจัด meeting แล้วเขาเป็น GM ไอ้ FiveM ไงผมก็เลยว่าอยากจะไปแลกเปลี่ยนความรู้กับเขาหน่อย เผื่อเราจะไปโตที่ FiveM
แล้วแต่หน้าที่พระ
อ่ะผมจะไปสวมบทบาทเด็กอนุบาล2ใน FiveM เลยนะเว้ย
สวัสดีค่ะเชียร์สวัสดีค่ะพี่ตีสวัสดีลุง
สวัสดีครับสวัสดีครับเจ๊เป็นไงบ้างเจ๊ไปเชียงใหม่มา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห กินกระจาย
มือถือหรือในคอมครับอันนี้เป็นมือถือที่เล่นในคอมครับแต่จริงๆแล้วเล่นในมือถือก็ได้ครับผม เซิร์ฟดีครับเล่นดีครับ กูเล่นไหนก็เซิร์ฟดีมาละกูอะ เฮ้ยเจ๊วอเสร็จแล้วเหรอวันนี้เจ๊บีท่าไหนไม่รู้ทักมาชวนผมไปวอด้วย
เสร็จแล้ว
ทักชวนฉันไปวอเซิร์ฟพรบอกกินตีนสนุกดีเขาว่าอย่างเงี้ย
เออเออ
มันขนาดนั้นเลยเหรอวะไม่ไหวอ่ะ
ไม่หรอกไม่หรอก รับได้อยู่
เออ
ไม่ได้ขนาดนั้น
ไม่ได้ขนาดเซิร์ฟแท้เนาะ
ใช่ใช่
<laughs> ผมก็บอกว่าโอ้ไม่ไหวแล้วเจ๊ผมแดกตีนอยู่เซิร์ฟแท้ผมก็ไม่ไหวเหมือนผมก็อิ่มจนจะอ้วกอยู่แล้ว เฮ้ยแต่วอที่แล้วนี่เล่นดีนะ เฮ้ยสวัสดีครับคุณใบไม้สวัสดีครับผมก็ตาม quest อย่างเดียวเหรอครับโอ้ยสบายเลยเพื่อน เล่นแก้คิดถึงได้อยู่เฮ้ยมันให้โอ้โหให้กูซื้ออะไรอีกแล้วทีเนี้ย เดี๋ยวก่อนขออ่าน quest ก่อนนะครับ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าเพื่อนเราแม่งจะเก่งภาษาเกาหลีจัดอ่านเฟซด้วย
อีโมจิคามูจิน
ดูบ่อยไงลุงอะไอ้เนี่ย
อีคืออีใต้เหรอ
ข้างล่างนี้เขียนว่า
เออ ดูอยู่สองคำนะ
อีคืออีไทก็คือแปลว่า warp ไปถึงที่
อืม
เซิร์ฟไหนอะเพื่อนมีเซิร์ฟไทยเปล่าไม่มีไทยเพื่อนแต่มันมีเถื่อนจะมาเปิดอยู่เว้ยแต่ผมไม่กล้าไปเล่นว่ะ เห็นเพื่อนห้ามไว้อยู่บอกไอ้เหี้ยมันเพิ่งมาเปิดเจ้าแรกเลยนะเถื่อนเจ้าแรกเลยอะเนี่ยกำลังจะเปิดอีกไม่กี่วันเนี่ย ต้องโหลดละคิดถึง เฮ้ยแต่มันเล่นในมือถือได้นะโหลดเล่นในมือถือได้จริงแต่คิดถึงจริงไอ้เหี้ยภาพแม่งอย่างกันในคอมเลยอ่ะเพื่อนโหลดเล่นในมือถือได้เลยเซิร์ฟดีเซิร์ฟดี เซิร์ฟดีเกาหลีจัดให้ครับผมเดี๋ยวมันก็เข้าไทยอันนี้มันของเกาหลีก่อนเกาหลีมันเปิดให้เล่นต่อไปก็คงจะเป็นไทยแหละเพื่อน คนเล่นแม่งเยอะจริง ดูดิผมเวล14อ่ะแต่ผมเอา skill แบบเวล50-60มาใช้แล้วอ่ะเพื่อน ฟันแม่งเด็ แต่ก่อนจะวิ่ง quest ได้แม่งเปลืองยาใช่ไหมไอเกมเนี้ย แม่งวิ่งไม่หลบมอนเลยฮะไม่โดดไม่อะไรเลย วิ่งใส่มอนแบบเดินชนเลยแบบเลือดมึงเยอะมากมั้งอะไรเงี้ยแต่วันนี้เขาแจกเยอะเว้ยวันนี้เขาแจกเงินตั้ง500,000วันนี้เขาแจกเงินตั้ง1,500เอ้ยแจกเพชรตั้ง2,000อ่ะผมก็เลยไปจัด costume มาใส่แล้วดูดิประกายแสงสีลุ้งเป็นไงโคตรหล่อ ไอ้พวกไม่มีคอสใส่ไอ้พวกกระโปก mobile ครับเป็นของ mobile อันนี้เป็นของ mobile เดี๋ยวลุงสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผมกูหลุดออกจากดิสป่าวะเนี่ยมันเงียบๆวะ
อยู่
อ๋อยังอยู่นะเพื่อน ดีอะ ยังปล่อยให้ผมแบบโฆษณาไม่ส่งเดทอะเจ๊ดีอะ พวกเรานี่มันดีอะ
โฆษณาต่อได้
หมดแล้วไม่รู้จะโฆษณาอะไรละ โหลดทางไหนครับเดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งนะเพื่อนไปโหลดทางไหนมาวะเนี่ย ไม่โหลดทางอินเทอร์เน็ตนะเพื่อน วันนั้นกูเอาลิงก์โหลดไว้ที่ไหนวะ เอาลิงก์โหลดฝากไว้ตรงไหน เนี่ยวันนั้นผมเอาลิงก์โหลดฝากไว้ตรงไหนอะเจ๊
อ่ะ ในกลุ่มเหรอ
กลุ่ม RO ป่าวะ อ๋อใช่ เดี๋ยวละ นี่ครับ ในมือถือในคอมทำเหมือนกันหมดเลยนะครับเฮ้ยเชี่ย เฮ้ยฟ้องนายพิมพ์อะไรอ่ะโอ้โห เซิร์ฟฟ้องนายพิมพ์อะไรอ่ะเซิร์ฟฟ้อง <laughs> นายจะมา WK แต่เราไม่ได้นะเพื่อน
มันเป็นหัวเราะไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะน่าจะใช่มั้งเห็นในไอเบ็ดมันชอบพิมพ์อยู่
มันเป็นหัวเราะ WK WK วากาวากาวา
อินโดมันหัวเราะงี้เหรอวะ ว่าแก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  จะกลับไปเล่นเวทพัดโอ้โหโคตรขี้โกงอ่ะเพื่อนผมเวลไม่ทันในเวทพัดนะเนี่ยจริง ตีมอน quest ไม่ทันมันนะเนี่ย18นี้ PC เปิดลองเล่นครับนะฮะอ๋อเขาเปิดวันที่18เหรออีก2วันนะดิงั้นอ่ะ เป็นเถื่อนเซิร์ฟแรกเลยนะที่มาลงในไทยอ่ะเพื่อนวันที่18เนี่ย ที่เราทำชื่อผงชื่อเพจแต่ยังกระเซิร์ฟแท้ไอ้ห่า แต่ก็น่าเล่นอยู่เพื่อนถามว่าน่าเล่นไหมอยากลองแหละอยากลองอ่ะเพื่อน ถามว่าอยากลองไหมอยากลองโอ้โหดูดิดูโพสดิเพื่อนดูโพสดิ ผม skill แม่งดูดิผม skill ไม่ทันมันนะเนี่ยมันเปิด PK ได้ไหมวะอยากโดดฟัน bot ว่ะ ผมอยากเล่นอะไรผมอยากเล่นหมอผีไว้เพื่อนหมอผีแม่งโหด skill กว้างครับ ผมชอบพจน์อธรรมเว้ยผมชอบ skill หนึ่งที่มันปล่อยเหมือนเป็นงูเขียวๆออกไป3ตัวเพื่อนแม่งเท่ skill นั้นอ่ะ แต่เมืองมันทำแบบมันทำเป็นเมืองเก่าเลยนะเว้ยดูดิเยัดสมัยเล่นน่ะเดี๋ยวผมวิ่งให้ดู เอ้าแล้ว quest ไปไหนอ่ะ เอ้าทำไมไปต่อมาได้ล่ะ นี่ แต่ผมวิ่งดูเมืองนี่มีแท็กซี่ด้วยนี่
เอาแป๊บนึง
ดูดิโอ้โหอย่าแค่เย็ดเค เนี่ยผมชอบโดดเล่นแบบนี้ในเมืองอ่ะเพื่อน
แป๊บนึง
ตอนรุ่นๆเนี่ย
โคตรเก่
โอ้โหเสีย มึงไปดู RO เลยนะ
อะไรเอ้ยได้คนอาโอได้นี่เดี๋ยวกูไปขนพวกมาก่อน
คนเล่น RO นี่มึงหนุ่มมากมั้งไอ้เหี้ย
นะ
จริง
ได้ดิเดี๋ยวกูไปหาพวกก่อน
โอ้ยไปขนมา มันให้กูซื้ออะไรวะ อีกเวทมันให้กูซื้ออะไรอ่ะ
ลองอ่านดิ
มันไม่มีให้อ่านอ่ะดิ
<laughs>
โอ้โหจบละ จะโหลดเลยต้องรอเข้ากลุ่มนะครับอ๋อไปเพื่อนเข้ากลุ่มมาดิเพื่อน เอางี้ดีกว่าเพื่อนเพื่อนทักผมมา เพื่อนทักเพจมาเดี๋ยวผมส่งให้ดีกว่าไป เดี๋ยวผมทักเดี๋ยวผมส่งข้อความที่เขาเขียนไว้ให้ จะได้ไม่ต้องรอเข้ากลุ่ม เฮ้ยมันมีคนขอเข้ากลุ่มไหมกูอนุมัติให้กูอนุมัติให้ ผมอนุมัติให้เพื่อน ยืนปัดทองทั้งวันนะครับหล่อเท่เลยอะเพื่อนหล่อเท่เลยอะเพื่อน เฮ้ย quest มันให้ทำอะไรวะมันให้ผมซื้ออะไรวะเดี๋ยวผมกูอ่านก่อนแป๊บนึง แปลภาษาเข้าแล้วลูก คุณดวงตาของคุณดูผิดกระปุดอะไรวะเนี่ย คุณดวงตาของคุณผิดปกติ ผิดปกติมานี่สักมาที่นี่สักครู่ เขาบอกว่าตากูดูผิดปกติเหรอ มันให้ซื้ออะไรเกี่ยวกับตาเหรอ ไม่น่าใช่อ่ะ ไม่ให้ซื้ออะไรวะ
ในว่าเป็นศัพท์ทางเกมมัน translate อาจจะแบบ
มัน translate มันอาจจะมั่วอย่างเงี้ยแหละเจ๊
มีปะ โอเค
โอ้โหแล้วมันไม่มี
เออน้ำเหลือนิดนึง
quest ด้วยอ่ะเจ๊หรือซื้ออะไรก็ได้วะ
ไม่ใช่
ตีบอกไม่ใช่ตีบอกไม่ใช่
ไม่ใช่
ไหนกูลองซื้อดิ อ่ะกูซื้อดาบมาเล่มหนึ่ง ไม่ ยาแก้พิษเหรอ ดวงตาของคุณผิดปกติ มันให้ผมซื้อยาแก้พิษหรือเปล่าวะ แบบตาส่อนอะไรเงี้ย
แกตาสอด
ยาแก้ตาส่อนน่ะ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูดูก่อนดินี่มันทำอะไรได้วะ พลังโจมตีทางกายภาพเพิ่มขึ้น 10% อันนี้ล่ะ พลังโจมตีทางกายภาพเพิ่มขึ้นอีก 10% โอ้ยใบเคลื่อนย้ายครับมันซื้อที่นี่ได้เลย อ๋อแต่มันต้องใช้เหรียญไอ้นี่โหเหรียญนี่มันหาที่ไหนวะเนี่ย จบแล้ว
อืม
งามไส้ละ ยาอะไรวะมันแก้เจ็บตา
แต่แกไอ
อันนี้เด้งเลือดทีละ 4,000 เหรอ ใช่อันนี้เด้งเลือดทีละ 4,000 โอ้โห โอ้ช็อกโกแลตปั๊มช็อกโกแลตโหเด้งทีละ 20,000 เลยเหรอ โอ้โหอันนี้ทีละ 30,000 เนื้อแห้ง มีไข่ด้วยนะครับไข่เด้งทีละ 47,000 เพื่อนใครผ่าน quest นี้ไปแล้วมั่งอะครับ มันให้ผม ทำอะไรอะ
ฮะ8 โมง ปะต้องขยับแล้วตรงนั้นอะ
ทักไปแล้วลุงไม่ผมไอ้นี่เพื่อนกดเข้าไปในลิงก์ใหม่ผมไอ้นี่ไปละผมรับเพื่อนเข้ากลุ่มมาแล้วเพื่อน ผมรับเพื่อนเข้ากลุ่มมาแล้ว จบแล้วหรือว่ามันให้ผมไปบอทเพิ่มวะ หรือว่ามันให้ผมไปบอทเพิ่มวะเพื่อน เซิร์ฟไหนจานอันนี้เป็นเซิร์ฟแบบของเกาหลีครับผม เอ้าทำไมเมืองพวกนี้มันมาอยู่ใกล้จังวะ ที่นี่มันหลงหลินหรือเปล่าเนี่ยถ้าจะไม่ผิดนะครับ
หลงดิ
หลงหลินเมืองหลงหลิน แค่นี้เนี่ย
เมืองบอกกับมากเลย
หลงหลิน ไอ้เหี้ยเมืองทุกเมืองแม่งเชื่อมกันหมดเลยอะ ลงเล่นเซิร์ฟไหนเซิร์ฟหนึ่งเซิร์ฟหนึ่งเพื่อนผมเล่นเซิร์ฟหนึ่งแนวหนึ่งเลยอะ ผมติดปัญหาเพื่อนผมไม่มี quest อะ มันพิมพ์คุยกันได้ป่าวะ
ประมาณว่าอ่าน quest ไม่ได้
เฮ้ย มันพิมพ์ภาษาไทยได้ด้วยเจ๊ เอาเรื่องว่ะ เฮ้ยมันพิมพ์ภาษาไทยได้ด้วยว่ะเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยดีว่ะเฮ้ยดีว่ะ <laughs> เฮ้ยเหมาะเลยอะมันพิมพ์ภาษาไทยได้ด้วยอะ ไอ้นี่มันต้องเป็นคนไทยแน่ๆครับมันตั้งชื่อภาษาอังกฤษมันชื่อต้นครับเนี่ย คุยกับมันดิ นี่โหมันพิมพ์คุยกันได้ด้วยอ่ะโคตรดี เฮ้ยโอ้ยวันนี้มันพิมพ์อะไรวะ อันนี้น่าจะเป็นแชททั้งหมด โอ้ไม่มีใครคุยกับเราเลย มันน่าจะให้ผมไปบอทแล้วว่ะเจ๊ เพราะผมคุย quest ไม่ได้แล้วเนี่ย มันไม่มี quest ขึ้นบนหัวใครเลยอ่ะ โอ้ยจบละ ไปบอทก็บอทวะ แต่ไปบอทไหนนี่ดิประเด็น เฮ้ยไอ้นี่ก็คนไทยเนี่ยคุยกับเขาก่อนดิ สวัสดีครับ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  ตอนนี้กำลังเวล6นะครับโหเพื่อนเนี่ยผมติดอยู่ quest อ่ะเนี่ยตอนเนี้ยหุยโหที่ไหนวะเนี่ย อ๋ออันนี้ NPC โหแม่งบวกกันไม่พักเลยครับ ล่าสุดผมหลงทางว่ะเพื่อน ผมไปหาที่บอทก่อน ทำไมมันให้กลับมาที่นี่วะ มันคืออะไรอ่ะ มันกดรับ quest auto ได้นะใช่เพื่อนมันกดรับได้แต่มันไม่มีให้ผมรับแล้วอ่ะปกติมันจะขึ้นตรงนี้เลยอ่ะแต่ผมจะไปกดรับที่ไหนอ่ะ quest อ่ะ อัพ strength เยอะๆครับเน้นปิดมอนไว ไหนลงเลือดสักนิดนึง เฮ้ยอันนี้น่าจะเป็น quest ใหม่ป่ะวะ อ๋อเวล1 ถึง 30ว่ะ
โอ้โหแล้ว warp อย่างนั้น
อันนี้อะไรวะเนี่ย อ๋อจิ๊กซอว์ ป้าบโอ้ยจิ๊กซอว์กูครบแล้วป้าบเขาให้ ป้าบเขาให้ ป้าบเขาให้ อันนี้มอนเลเวลเท่าไหร่วะเนี่ยต้องไปหามอนสักเลเวลแบบนี่ มันไปยังไงวะ โอเคโอ้มันกดไปที่มอนได้เลยเว้ยเพื่อน ลง iOS โหลดไม่ได้เหรอโอ้หนักเลยครับถ้าเป็น iOS อ่ะมันโหลดได้เว้ยแต่ต้องไปหาข้อมูลในกลุ่มครับผมไม่รู้เลยอ่ะผมโหลดเล่นในคอม ถ้าใน Android อ่ะมันโหลดง่ายเว้ยแต่ iOS อ่ะบอกไม่บอกยากเลยเพื่อนใน iOS อ่ะ เอาจริงๆแถวนี้ก็บอดได้นะเนี่ยเพื่อน รีมอนตีผมไม่เข้าแล้วผมตึงจัด เฮ้ยมีจดหมายครับ ยันอะไรเอ่ยเนี่ยขอดูหน่อยสิ เครื่องรางเสริมเกาะแบบผูกมัดเอาไว้ตีบวก ผมเห็นคนแม่งใส่ของแบบของบวกม่วงบวกทองแล้วนะเว้ยอ่ะ มันไปตีบวกตรงไหนวะ เปิดอาวุธก่อน โหวิ่งไกลเหมือนกันนะเนี่ย ลงนี้วาร์ปเอาดีกว่าครับผมอ่ะถึงละน่าถึงละ ของเราเล่นเป็นดาบเราต้องใช้ดาบหนึ่งอันไปได้ดาบฟรีหนึ่งเล่ม อันนี้อะไรเอ่ย อุ้ยนี่เงิน10,000สวย เฮ้ยอะไรอ่ะ อันนี้อะไรวะ โอ้โหนี่เครื่องประดับ ใส่เป็นอันไหนดีวะเนี่ย เล็งก่อนครับ สุขภาพ เอฟเฟกต์อัญมณี2ผลอัปเกรด งั้นต้องเอาเป็นสร้อยแล้วกัน เฮ้ยนี่บวกอะไรอ่ะ อันนี้บวกป้องกัน24โอ้โหยังเล่นไม่ต้องทำเสด็จเอาอ่ะเพื่อน ก็อันนี้อะไรวะเนี่ยกะลาโหมคืออะไรวะหัวสร้อยแล้วกัน สร้อยน่าจะบวกความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้น โอเคหัวสร้อยอ่ะ ปั๊บได้สร้อยเขียวมา1อันครับผม แล้วก็ เอาแหวนด้วยแล้วกันนะแหวนอีก1วง ป๊าบเขาให้ ใส่เข้าไป หือ มันต้องไปอัปเกรดก่อนเหรอ อ๋อใส่ละ มีเหลือกล่องอะไรอีกไหมวะได้ของ quest มา อันนี้เป็นแหวน อ๋อเป็นกล่องสุ่มเว้ยอันนี้เป็นกล่องสุ่ม สุ่มด้วยตังหูมากดใส่เข้าไปป้าบเขาให้ มันดูของที่ตัวยังไงวะเนี่ย ไม่ใช่อันนี้ อ๋อนี่ดูของในตัว ขาดอะไรวะขาดแหวนเหรอขาดแหวนกับขาดต้มหูอีกข้างหนึ่งครับ แล้วก็ขาดเข็มขัดด้วย อันนี้เป็นคอสตูม มีใครมีแบบมันมีคูณ EXP อะไรอย่างนี้ไหมครับคูณ EXP คูณ drop อะไรอย่างนี้ให้กดปะ เฮ้ยไปเก็บมาโหนั่นจิ๊กซอว์เลยนะเว้ย <coughs> อ๋อ อ๋อ มันมีใบ quest แบบนี้ด้วยเหรอวะ น่าจะเป็น quest รายวันว่ะ อุ้ยทีเด็ดเลยนะลองกดดิ ไปเลยจิ๊กซอกูไม่หาแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันลุงได้แค่ Android iOS หมดสิทธิ์จริงเหรอ มันมีคนบอกว่า Android มันก็ได้เหมือนกันนะว่าเพื่อน กดอันนี้แล้วก็กดอันนี้ อ๋อนี่คือวิธีตีบวกครับผม ใส่ดาบเข้าไปใส่ยันเข้าไป เรทโอกาสติด 100% กดอันนี้ป้าบเขาให้ ติดปะวะ อ่ะอุ้ยติดบวก1แล้วอะครับตึงจัด ตึงจัดเลย
ปิดไฟไหม
ใส่อันนี้เข้าไป มันให้ทำอะไรวะ ใส่เข้าไป อ่ะเดี๋ยวกูใส่เข้าไปหมดเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋ออันนี้คือใบ เดี๋ยวกูเอาอันนี้ออกปั๊บ อ๋อแบบตีบวกทีเดียวหมดเลยอย่างเงี้ยเหรอวะเดี๋ยวเรากดดิ ไม่ได้ใส่อันนี้เข้าไป อ้าวอีกอันหนึ่งมันก็เป็นบวก1เหมือนกันดิงั้นน่ะเอ้าอะไรของมันวะ โอ้โหบวก5เลยเหรอ ดูอันนี้ดิ อันนี้เดี๋ยว ต้องแปลภาษาแล้ว การผสมผสานอันนี้คือตัวเลือกอัปเกรด การสังเคราะห์ขั้นสูงอันนี้มณี อันบนล่ะอันบนเป็นผี โอเคพอก่อนแล้วกันครับ โอ้ย โอ้ยเราบวกส้มแล้วเพื่อนเปิดนานยังครับลุงไม่นานนะเพื่อน ผมว่าผมเจอเกมที่จะเล่นกับลุงได้แล้วเพื่อนไปเจออะไรมาผมว่าคืนนี้ผมจะไปเปรี้ยวแถวมิดวอลอยู่นะเพื่อน
คอนท่า
เออน่าเล่นว่ะเจ๊ น่าเล่นนะ
อ้าว ฟ้องจะเล่นคอนท่าเหรอ
เฮ้ย โอ้ยมันกดเดี่ยวกันได้ด้วยว่ะเพื่อน เอ้ยเหี้ยระบบ PK แล้วไงต่อต้องเล่นเองเหรอ เฮ้ยหนุ่มจะเอาว่าเอา เอ้า มันเป็นระบบ auto เหรอวะ มาดิกูไม่แพ้มึงหรอกมาดิกูไม่แพ้มึงหรอกมึงกับกูเวลห่างกันแค่เวลเดียวมาดิกูไม่แพ้มึงหรอก มาดิกูไม่แพ้มึงหรอก มึงแรงจังวะมาดิ มาดิ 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 มาดิมาดิมาดิกูต้องปิดระบบ auto ละโดดลุกหนีหนีก่อนลุกหนีโดด ปักเขาให้เป็นไง step ต้องมีครับ โจะเอ้า skill กูสั้นเกินโจะ ปักเขาให้มาดิ มาดิกูเล่นลิ้นนะ โอ้เลือดแม่ง50,000ไอ้เหี้ยเลือดมันเยอะไปปะวะ ปักเป็นไง step เทพหันไปเจาะ หันไปเจาะ หันไปเจาะ โอ้ย PK แม่งมันดีว่ะ
เล่นด้วยได้ไหมฟุ้งฟิ้ง
เจาะ
นี่เลือดลุงเหลือแค่5,000เองเหรอ
เจาะไหนเออเฮ้ยมันเลือกเหลือแค่นี้วะ เจ๊มันเลือกไปเยอะจังอะ
มองหน้ามองเลือดมันไอสัตว์เหลือ24,000
โอ้ย
ดูเลือดมันมี58,000เลือดลุงมี28,000
เออกูหลอยฟันกูหลอยฟันเลยกูหลอยฟันเลยกูต้องไม่แพ้หรอกเพื่อน ปัก เดี๋ยวกูหลอยฟันแม่งเลย มาดีครับ
ยุคโลแบบดิจิทัล
จุกมาดิครับโอ้โหเยี่ยมิดแม่งเอ้ย3 2 1ไป จุก
ตาย
โอ้
มันมีเวลาด้วยนะลุงเหลือ85 วิ
เฮ้ยได้อยู่อีกแค่20 ทีเองขอให้มันโดนอ่ะเจ๊
แต่ลุงเหลือ2,000ตอนเนี้ย
มันไม่เฮียมันไม่มีปั๊มเลือดด้วยว่ะ มึงก็โดดมาดิครับมึงก็โดดมาดิครับมันเหมือนมันจะมีสะท้อนด้วยว่ะตัวนี้ อะไรมึงสไลด์อะไร โอ้เจ๊ผมโดนอีกทีเดียวผมก็ถึงสวรรค์แล้วว่ะเจ๊
ลุงเหลือพัน เออ
อ่ะกูรอดเฉย <laughs> เดี๋ยวมึงเจอดาบธรรมะกูเดี๋ยวรอกูจุกก่อน จุกโอ้ย เออ เฮ้ยมันเลือดมันขี้โกงอ่ะเพื่อนเลือดมันเยอะเกินว่ะ ไหนกูลองไปเดี่ยวกับเวลหนึ่งดิ โอ้โหเวลหนึ่งเลือดแม่งยัง17,000อ่ะเกินไปว่ะ จุกไปดิ จุกไปดิ จุกไปดิจุกไปดิจุกไปดิ โดดหนีนิดนึง หันมาจุกจุก skill จุกสอง skill ฟัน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  จุกไปดินี่กูเล่นกับเวลหนึ่งเลยเป็นไงเพื่อน เจ๊ผมชนะแล้วนะ
เวลอะไร
เวลหนึ่งไปตบเวลหนึ่งวะ
โอเค
อ่ะผม